สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับมิถุนาหกเจ็ดนี่แหมต้องมีเรื่องระแวดระวังอะไรกันบ้างนะครับก็เก็บไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับก็พูดถึงอะไรโอ้โห งัดข้อกันเลยทีเดียวนะ แหมบางทีเนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็ห่างๆกันไปเนี่ยดีที่สุดนะครับนะถ้าว่าพร้อมจะบวกพร้อมจะปะทะนี่ไม่คุ้มกันเนาะไม่คุ้มค่านะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดอะไรที่ดีขึ้นมาเลยนะครับแหมมีแต่มันซะมันหน้ามันไส้อยากจะไขว้อยากจะบวกกันไปซะอย่างนั้นนะก็ต้องบอกว่าก็ต้องทำใจเอาไว้นิดนึงนะครับนะในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ถือว่าคิด คิดต่างครับแต่ไม่แตกแยกแล้วกันนะอ่ะไปกันต่อนะครับพูดถึงอะไรเนี่ยภาวะคิดฟุ้งซ่านนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้เราโหคิดวิตกกังวลนะคิดฟุ้งซ่านคิดไปไกลคิดไปตะเลิดเปิดเปิงนะครับนะอันนี้คือพึงระมัดระวังนิดนึงนะครับนะไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับอ่ะไปกันต่อนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็พูดถึงอะไรนี่เห็นไหมคำพูดนะเออชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ ต้องระวังคำพูดนี่อาจจะแบบเป็นอะไรกันนะมันมันพอคำพูดไม่ดีมันก็มีปัญหากันได้นะครับนะ ถ้าสิ่งไหนที่เรากำลังฉุนกำลังแหมกำลังของขึ้นเนี่ยนะไม่ต้องไปพูดนะพูดไปไม่เกิดประโยชน์พูดไปมันก็จะพานให้ประสาทแดกจิตตกกันไปซะอย่างนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวกรกฎนะครับเดือนมิถุนาหกเจ็ดนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎทุกท่านนะครับ